หาบ่ดองบ่แดง
บ่ มันย่างซ่าๆ เงือบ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 ดอกว่าเนี่ย
เป็นตาเงือบเงือบเงือบ บ่ทันใจเฮาเนี่ย
เอาบ่ฮอดใจ
เออ เออ มันเป็นตาหนักตนหนักโต มันนั่นสามตัวนี้
ว่ามัน
เข้ามาตัวนี้อยู่ได้พอ
ตัวนั้นอ้ายมัน เพราะว่าเบิ่งตามเขามันเด้
แก้มมันเป็นแบบนี้
เอามันก็เคี้ยวเอียงนั่น หญ้าเด้นั่น
โอ้ แม่ใหญ่ๆ ครับ แม่ใหญ่
นี่แล้วข่อยยังเฮ็ดเวียกได้ข่อย
ซึ่งอีกไปนี่เปีย โอ้ จะตัวใหญ่ๆ ใส่ ไอ้ตัวน้อยๆ นอนอยู่หั่นนะ อู้น ไอ้นอนอยู่พุ่น
ไก่ตี ไก่เสียเงิน
แกขี่รถเล่นมาซั่นดอก โอ้ ไปโลด โอ้ คุณแป้งไปอยู่นี่เรื่องนี้
โอ้
80 เพิ่นบอก 80 ก็เอาโลด 10 กว่า
โอ้ นี่เด้ลูก ย่างกายไปว่างั้น
มันได้จักลูกแล้วเนาะ
ก็สิมันสามลูกนี่
มันคืองัวในลูก คืองัวในโปสเตอร์ลูกงัว เทิงแขนเทิงขาเทิงหุ่นเทิงหมดเลย คือลูกทำไมอีสา
ช่างมันเถอะ นอนรถ
เลี้ยงแต่งัวใหญ่นำนี่
ลูกบักใดนี่
ที่ว่า
โอ้ กะคักโพดแล้ว
ต่อบ่ง่วนไม่ใช่
คือแดงแท้
ก็ไปต่อเขาเอง
ไปเว้าอ่อนตัว
จำพ่อใหญ่นั่นให้แล้วสิขายบ่เนาะ
ผู้ใดให้
พ่อใหญ่อันสม
งัวเซิง งัวเซิง
ไปเว้าไปต่อเอาเอง
ไปหายืมเงินมาซื้อกันนี่
บ่จักนำเขาดอก
ลูก CY 096
ฟัง แล้ววันนี้อันเราเลยว่า 80 นะ ผู้ชายว่า เลยบ่ปากบ่หยังก็เลย เป็นงัวงัวงัวกัน งัวไปแข่งได้งัว
โอ้ย สีแดงจัด
ผู้ใดมาเบิ่งก็ถือว่าเบิ่งแต่แม่นี่ก็แล้วเด้เนาะ ผู้นั้นเขาเจ้าก็เบิ่งซื่อๆแล้วก็แล้ว แต่ว่ามันงามนี่ก็แล้ว เบิ่งแต่ตัวนี้ก็คุ้มค่าแล้ว ไปประกวดมันคือแข่งงัวงาม
โอ้ย เลี้ยงซ้ำนี้ไปแข่งนำเขาอะไร
แขนขามัน
หมู่เขาเลี้ยงงัวแข่งเขา อาบน้ำเสร็จให้อาหาร
พุ่นเด้เนาะ อันเอื้อยอีน้อยๆ
ห้าง
โอ้ นอนอยู่ติดห้างพุ่น โอ้ นี่เอื้อยอีน้อยๆ โอ้ แต่ตัวใหญ่ๆ
ผมจักแต่ว่าตัวงามตัวขี้ลายส่ำนั้นพอ
อีอันนี้
ไป โอ้ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้ได้จักปี
ลุกแล้ว ตัวใหญ่คัก สุดยอด
ปีเราเลี้ยงแต่งัวงาม
ตกใหญ่เลย
งัวงามมื้อนั้นก็บ่ลุกเด้ นอนเซย ไปแต่ของผู้งาม
<laughs>
งามอยู่จังได๋ก็ได้
เอามามัน ว่าแล้วเขาเจ้าแข้งหนาเนาะ
ฮะเขาเจ้าเพียงหยา
ว่าเขาเจ้าแบ้งหนา
โอ้งัวจอย
ว่าจอยงัวตัวนี้มาตะบันตะห่มพอยังหนักเอามาตะบันตะห่ม
เอามาเลี้ยงไว้เอง ตัวนี้ติงัวไผนาคติ
อืม
ต่อจากไผนาคมันบ่นี่
แมน
ไผนาคมาแตะบันตะหุ่ม
อืม
บ่แม่นงัวนั่นอันอบตไส้ติแท้
จักเหลียว
บ่ งัวนั่นแม่นไผงัวไผนอที่ว่าเขาเจ้าผัวกับเมียเลิกกันน่ะเขาขายงัวปันกันน่ะ
อืมจักเด้อบัดนี้
หมู่สั่งสักกันมาเว้าอยู่นี่ล่ะ <laughs> ผัวกับเมียผิดกันเลยขายงัวปันกันให้พ่อใหญ่น่ะ
อืม
ขายพ่อใหญ่น่ะ
อืม
งัวผสมงัวเสรดี
แม่นแม่นแม่นเบิ่งทรงมันคือมีเลือดซะลอรี่นำนี่แหละ
บ่ได้ คือเขาแขน
แดงจัด
มีเงิน
พอจะยืมเด้
ลูกซีวายครับผม
ว่าได้ดีเลย
ไปตันไปเลยเด้อ
ข้อยกระตันคือกันข่อยกู้หมดล่ะเขากู้แต่ละเบิด ข่อยอยากได้อันว่าอันยาอีแมวอยู่นี่ข่อยสิไปได้เงินมาแตาสายไปเอาซั่นเด้
อยากได้ก็ไปเอามื้อนี้ไป ไปน้อยนี่ไปเขาจะต้องเขามาเขาไปหาหญ้า
ข่อยบ่ทันมีเงินข่อยหาเงินกัน
แมวคือเรา ไปบ่ให้เรายืม
โอ้งาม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 
เราคือบ่ยืมแม่ปางทุกวัน <laughs> ข่อยว่าให้เรายืม